ไปกันค่ะ เปิดทริปแรกของปี สำหรับทริปนี้จะใส่ชุดของที่ร้านทั้งหมดนะคะ ป้ายยาไปอีก พร้อมไปแล้วจ้า ป้ายยา2ค่ะ กระเป๋าจากที่ร้านนะคะ ใส่ของได้จุกๆมากเวอร์ และที่ขาดไม่ได้นะคะทุกคนนั่นก็คือเจลล้างมือค่ะ เผลอหลับแป๊บเดียวถึงแล้วค่ะทุกคน ทริปนี้เราเช่ารถกับ budget นะคะ โอเคไปรับรถแล้วก็เข้าที่พักกันค่ะ เหมาะสำหรับสายเน้นออกไปเที่ยว ขอแต่งหน้าแป๊บนะคะ sis พร้อมแล้วจ้า ไปค่ะ เสพวิวธรรมชาติกันค่ะทุกคน ยิ่งสูงยิ่งสวยค่ะ จอดค่ะจอด อันนี้ถึงแล้วนะคะ จุดแรกของเราจุดชมวิวของดอยช้างค่ะ นี่เราจะเดินไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ยิ่งวิวดีมาก พอกบกิบไปต่อกันค่ะ ถึงแล้วกับไฮไลท์ของเราในวันนี้ คาเฟ่เปิดใหม่ U Garden ดอยช้างค่ะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปด้านในกันนะคะทุกคน ร้านแบบตกแต่งน่ารักมากเวอร์ ที่ร้านก็จะมี2ชั้นด้วยกันนะคะ นี่ก็จะพาขึ้นไปชั้น2ค่ะ วิวคือแบบหลักล้านมาก แล้วก็ที่ร้านก็จะมีเมนูของหวานแล้วก็ของคาวด้วยนะคะ ตอนที่ปอปอมายังเป็นคาเฟ่อยู่นะคะ แต่ว่าทางร้านแจ้งมาว่าเดี๋ยวจะทำเป็นที่พักด้วย ส่วนมุมนี้ก็จะเป็นมุมยอดฮิตค่ะของทางร้าน เรียกว่าเป็นมุมไฮไลท์เลยก็ว่าได้ หมดเวลาสนุกแล้วซิกลับกันค่ะ วงการนี้เข้าแล้วออกยากค่ะ หิวนี้ต้องจบที่เวียงหลวงหมูกระทะเท่านั้น จุกๆไปเลยจ้า ยังอีกชิวต่อได้อีก ก็คือพี่เขาร้องเพลงได้เพราะมากนะคะ ก็เลยไม่ได้ตัดเสียงออก เอาใจคนรักเบียร์ครับ เริ่มต้นวันที่2ค่ะ ข้าวเช้าต้องมาแล้วค่ะ ที่นี่เลยค่ะแนะนำ ไข่กระทะ ก๋วยจับยวน เสร็จภารกิจแล้วไปต่อค่ะ งานขึ้นเขาต้องมาอีกแล้ว คือแบบทางขึ้นคือแบบสุดมากค่ะวันนี้ Welcome สวนคุณปู่ค่ะ คือแบบวิวแบบสวยมาก สวยไม่ไหว ที่ร้านก็จะมีเมนูของคาวนะคะ แล้วก็มีเมนูของหวานด้วยกับวิวหลักล้าน เที่ยววันที่ 3 ของเราวันนี้นะคะ ร้านมโนรมค่ะ ซึ่งวันนี้เป็นวันกลับของเราแล้ว เราไม่สามารถที่จะไปไหนได้ไกลแล้วนะคะ เพราะเราต้องเตรียมที่จะขึ้นเครื่องบินแล้ว ก็จะแนะนำที่นี่เลยค่ะ จบทริปแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่ทริปหน้าค่ะ บาย